สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV วันนี้เราอยู่กันในเกม Prize Fighter เกมนี้นะครับเป็นเกมมือถือแนวมวยนะครับ ก็เปิดให้บริการเต็มรูปแบบแล้วนะครับสำหรับเกมต่อยมวยสไตล์คลาสสิก สามารถดาวน์โหลดได้ผ่าน App Store แล้วก็ Google Play Store นะครับ ก็คือเป็น store ไทยเรียบร้อยแล้ว อย่างที่ว่าก็คือเป็นเกมมือถือแนว ทู ดี Arcade นะครับ เป็นเกมแนว Pixel สิบหก บิต ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมในยุคก่อนๆนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะเล่นเกมในแบบภาพประมาณนี้นะครับ ไม่ได้กินสเปคหรือว่าสามารถเล่นได้กันทุกคนนั่นเองก็มือถือที่จะสามารถรองรับได้ก็คือแบบมือถือแบบไหนก็สามารถเล่นได้นะครับ แบบไม่มีโฆษณาด้วย แล้วอย่างหนึ่งนะครับ เกมยังสามารถเซฟได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู gameplay เรื่องของเกมนี้กัน ก็มาดูกันเลยนะครับ สามารถกดที่สตาร์ทเกมได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาถึง เกมนะครับมีเรื่องของการสอนให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นชกแหมชกซ้ายขวาหน้าหลังอะไรเป็นแบบฮุกอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเดินหน้าถอยหลังอะไรพวกนี้เนาะ ก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นง่ายนะครับ ปืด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 เอ้าตีตีตี เอ้าเอ้าเอ้าฮุกฮุกโอ้โห มีไอ้นี่ด้วยนะ เขาเรียกว่า เออ เป็นมีเหงื่อกระจายด้วยนะครับเฮ้ยเฮ้ย เออเออเอาดิเอาดิเอาดิโอ้ยหลบ มีให้เราหลบด้วยนะครับ หลบแล้วก็เดินถอยหลังได้อะไรแบบนี้ หลบหลบหลบเอ้ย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 เอาหลบทีโดนเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเอาดิเอาดิเอาดิเออเออเออเอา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  เออก็มีเกมหนึ่งที่เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ อันนี้เป็น tutorial นะครับ เอาดิเอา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 ชกชกชก อุ้ยมึนมึนเอ้ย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 เออเออเออ เออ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 เอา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  ดูเหงื่อเด เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบให้ได้เอาดิเอาดิเอามาชกเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เริ่ม ชกโอ้โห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 มีเลือดบอกด้วยนะครับ เออเอาดิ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 ทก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 เออเอาดิเอาดิเอาดิต่อยต่อยต่อยไม่ให้หยุดต่อยไม่ให้หยุดโอ้โหมีตีมึนว่ะ โอ้โหพอมึนทีนี่ก็เสียเลือดเยอะเหมือนกันนะ เออเอาดิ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 เออฮุกฮุกฮุก มามา โอ้โหผมว่าเป็นเกมที่เพลินๆดีนะครับเป็นเกมที่แบบ อ่าเล่นง่ายดีนะไม่ได้กินสเปคด้วยนะครับเอาไว้แบบเล่นฆ่าเวลา นี่นี่นี่โอ้มันกันว่ะ เอาเรื่องเหมือนกันนะ เขาได้ตีเรามั่งเปล่าวะเนี่ย เออ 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 แต่เขาตีทีเรามึนเหมือนกันนะ เอาดิ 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 เออ ต่อย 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 เออ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นฝ่ายชนะไปในส่วนของ Tutorial นะครับ จะมีสกอร์บอก แล้วก็จะเป็นเรื่องของยกที่หนึ่ง สอง สาม ไปนะครับ ก็คือเราสามารถดู stat ได้เนาะ เกมนะครับยังมีเรื่องของการปรับตั้งค่านะครับ จะมีเรื่องของ music การ fight หรือว่าเป็น sound effect ต่างๆนะครับ รวมถึงการกด control ด้วย control เนี่ยจะมีแบบคลาสสิก อ่า มีแบบ อ่า default นะครับ ก็คือเป็นคลาสสิกแบบนี้ เราสามารถปรับตั้งค่าในส่วนของปุ่มได้นะครับ ว่าจะให้เอาเล็กใหญ่ขนาดไหนอะไรแบบนี้ ก็สามารถเข้ามาดูกันตรงนี้ได้นะครับ มี player player หนึ่ง แล้วก็เป็น player สองนะครับ ก็ดูกันได้เลย เกมนะครับเราจะมีสามารถ edit มันได้นะครับ ก็คือ edit ได้ตรงนี้ แล้วก็จะมี fighter นะครับ อยู่ตรงนี้ ก็จะมีค่อนข้างเยอะ สามารถกด save หรือว่าจะกดโหลดในส่วนของอ่าเกมได้นะครับ ที่เรา save ไว้ เดี๋ยวเราจะไปดูอ่า save แรกเหรอ อ๋อ อันนี้เป็นล็อกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูอันนี้แล้วกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ default เขาบอกว่าว่าง มี Road to Victory นะครับ แล้วก็เป็น Be the Promoter นะครับ อันนี้เป็นอ่าเส้นทางแห่งชัยชนะปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบเลือกได้นะครับ จะมี Easy Normal Hard นะครับ แล้วก็ระยะเวลานะครับ ก็สามารถกด Confirm ได้เลย เสร็จแล้วนะครับ จะมีเรื่องของการตั้งชื่อตัวละครนะครับ จะมี first name last name แล้วก็จะเป็น nickname นะครับ ก็จะมีการตั้งค่าตัวละครได้เนาะ มีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะนะครับ จะมีอายุ มีน้ำหนัก หรือว่าเป็นพวกส่วนสูงอะไรแบบนี้ แล้วก็ความถนัดนะครับของตัวละคร ก็กด next ไป จะมี skin นะครับ ก็คือเราสามารถปรับตั้งค่าในส่วนของสีตัวละครเราได้ จะมีผมหรือว่าไม่มีผมก็ได้นะ ก็จะมีเรื่องของสีนะครับ ให้เราปรับตั้งค่าได้ด้วย ก็เดี๋ยวเราจะเอาคร่าวๆแล้วกันเนาะ มีหนวดด้วย เออ เอาคร่าวๆแล้วกันเนาะ ก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถปรับตั้งค่าได้ตรงนี้ มีสีให้เลือกค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นสีชุด สีนวม หรือว่าสีอะไรนะครับ สีตาก็มีนะ ก็มีไทป์ มีให้เราปรับตั้งค่านะครับ เยอะมาก อ่ะ ถ้าเกิดเราอยากจะเล่นในส่วนของการจับคู่นะครับ เมื่อกี้จะเป็นเรื่องของการสร้างตัวละครนะครับ ก็คือสามารถเข้าไปสร้างตัวละครกันได้ แล้วก็เซฟเก็บไว้ได้นะครับ เกมเนี่ยถ้าเกิดเราอยากอ่าต่อสู้เลยก็กดอันที่สองไป ซึ่งอันที่สองเนี่ยก็จะมีคู่ต่อสู้นะครับ จะมี stat บอกด้วยนะครับ จะมีเรื่องของกติกาบอกนะครับ แบบสามนาทีอะไรแบบนี้เปลี่ยนได้ไหม อ๋อ มีระยะเวลาบอกด้วยนะครับ แล้วก็สามารถกด fight ได้เลย ก็มีเลือกตัวละครนะครับ อันนี้เป็นลองตัวนี้แล้วกันเนาะ สามารถดู stat ได้นะครับ ก็คือจะมี stat บอก แล้วก็จะมีตัวนี้ อย่าเอาตัวซ้ำกันสิ มีตัวนี้ โอเคได้ลองไฟนะครับ ก็อายุ ยี่สิบเจ็ด กับอายุ ยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของอ่าน้ำหนักบอกด้วย มาดีครับ มาดีครับ เฮ้ย โอ้ย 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 เออ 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 ฮุก ฮุก อุ้ย ทำไมเขาตีเหมือนอย่างวะ เอาดิ เอาดิ อุ้ย เขากันได้วะ เอาดิ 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 อุ้ย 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 เขาตีทีมึนเลยวะ โอ้ย เขาหลบเราได้หมดเลยอะ เดี๋ยวนะ เขาแพ้อะไรเนี่ย อ่ะ ผมกดมั่วไปแล้ว เอ้ย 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 ไม่แรงเลยอะ ตัวเนี้ย เออ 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 เฮ้ย เฮ้ย เขาแพ้ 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 เขาแพ้อันนี้ โอ้โห หมดยกที่หนึ่งไปนะครับ ก็คือเราจะได้สกอร์มา ก็ถัดไปเลยนะครับ ยกที่สองนะครับ ลุย เออ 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 เดินหน้าไป เดินหน้า ลูกรัก ลูกรัก โอ้ เขากันได้หมดเลย เออ เอาดิ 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 เออ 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 เอาดิ เอาดิ เอ้ย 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 เดี๋ยว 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 กดผิดนิดเดียว เอาเลยเหรอ เอาเลย โอ้ย ไอตัวนี้ถึกเหมือนกันนะเนี่ย เลือดไม่ค่อยลดสักเท่าไหร่นะครับ จะมีระยะเวลารอบบอกด้วยนะครับ เอื้อ เอื้อ เฮ้ย หมด หมดยก โอ้โห ก็ ก็ยกที่สองจบไปนะครับ ก็จะมีแต้มหรือว่าเป็นคะแนนบอกด้วยนะครับว่า เออเราได้แต้มเท่าไหร่ เขาได้แต้มเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ ก็ยกสุดท้ายนะครับ เป็นยกที่สาม เฮ้ย เอ้ย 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 อุ้ย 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 เอา เอา เอาให้เข้า เอาให้เข้าทุกดอก อย่าพึ่งท้อ อย่าพึ่งท้อ เอาดิ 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 มาดิครับ มาดิครับ เอา เอา พุ่งนะครับ เอา หลบได้นะครับ เอ้ย อุ้ย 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 เฮ้ย เขาหลบได้โคตรดีเลยวะ มาดิครับ มาดิครับ หมดเวลาไหมเนี่ย เอ้ย เอ้ย เออ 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 โห หมดเวลานะครับ ก็คืออันนี้เป็นยกที่สามนะครับ โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะ ก็ได้สามสิบ สามสิบ สามสิบ แล้วก็เป็นฝั่งนู้น ยี่สิบเจ็ด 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 นะครับ ซึ่ง อ่า มติเป็นเอกฉันท์ เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถดูสกอร์ได้ แล้วก็ดูเรื่องของความสามารถของ ตัวนักมวยได้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบสร้างก็สามารถเข้าไปเล่นแบบสร้างอันแรกก็ได้เนาะ ก็คือจะมีแบบให้ save ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถโหลด save ได้ด้วย ก็ค่อนข้างดีนะ เอาไปต่อสู้กับคนอื่นได้นะครับ ก็โอเค เป็นเกมมวยที่แบบเอ่อภาพกราฟิกไม่ได้แบบหนักอะไรเลยนะครับ เป็นเกมแนวแบบ สิบหก บิตนะครับ เป็นเกมเล่นง่ายเกมหนึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ใน store ไทยเรียบร้อยแล้ว ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากดาวน์โหลดนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ใต้ description เลยก็ได้นะครับ หรือว่าใน store ไทยเลยก็ได้นะครับ ก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นง่าย ก็สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ